สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ What the Car ของเด็ดติดรถนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนัดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับกล้องติดรถยนต์กันนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยที่เรารีวิวกล้อง Priority Hero โฟร์ อาร์ ไป วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของกล้อง Hero ทู ดับเบิลยู เรียกได้ว่าลองมาจากตัวท็อปนะครับ เป็นตัวรอง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ วิดีโอเนี่ยตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เขาบอกมาว่าตัวเนี้ยมันมี Wi-Fi ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงเราไปดูว่าสเปคข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ทางผมเนี่ยได้ไปดูคลิปของตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าความคมชัดไม่แพ้จากรุ่นพี่มันเลย มี Wi-Fi นะครับ เป็นจุดเด่นของมัน คือมันสามารถที่จะโหลดแอปลงมาในมือถือเรา แล้วเราก็สามารถโหลดคลิปจากตัวกล้องเนี่ยเข้าสู่มือถือ อ่า นี่น่าสนใจครับ มันเป็น Magnet Holder นะครับ คือตัวยึดของมันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นเกลียวหมุน แล้วก็ติดกับกระจก แต่ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กเลย ผมว่ามันง่ายนะครับ เวลาสมมุติเราเราชนแล้วเราขี้เกียจโหลดคลิปอะไม่ต้องไม่ต้องถอดออกมาทั้งทั้งยวงนะครับ เออ ก็ไปไปเอาเอากล้องเนี่ยไปให้ทางทางคนที่เขาอยากดูเนี่ยดูคลิปได้เลย สเปคมัน Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี ชัดที่สุดแล้วครับในตลาดตอนนี้ ขนาดมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับ เป็นจอ สอง นิ้ว แต่ว่า ผมว่าเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่ เรารู้สึกว่ามันเกะกะลูกตาจังเลย เราก็เอาตัวเนี้ยกล้องที่ซ่อนไปกับรถนะครับเนาะ เออ มันก็ทำให้ทัศนวิสัยเราไม่ถูกบดบัง จอมันอ่ะเป็น ไอ พี เอส นะ จอเนี่ยเทียบเท่าพวก iPhone เลย ภาพที่ออกมาบนจอของกล้องอ่ะมันคมชัดมากนะครับ สามารถถ่ายรูปได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ กว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเลย เรียกได้ว่าเกือบเป็นเส้นตรง ก็เก็บภาพได้ครบถ้วน ตัวนี้เป็นเลนส์แก้ว หก จี นะครับ คือ หก ชั้นนะครับ เป็นเลนส์แก้ว หก ชั้น ก็รองรับภาษา ถึง เจ็ด ภาษาเหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าภาษาไทยมีแน่นอน มี Parking Mode มี G Sensor นะครับ แล้วก็มี Motion Detective Parking Mode G Sensor Motion Detective คืออะไร เวลารถเราเกิดอุบัติเหตุตอนจอดไว้เนี่ย กล้องมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับ เมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือนนะครับ รองรับ เอส ดี card ได้ถึง หกสิบสี่ กิก สำหรับท่านใดที่รู้สึกว่า สิบหก กิก มันไม่จุใจเราก็ไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวเรามา unbox ดูกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง อ่า เริ่มเลย เปิดมาเนี่ยเวลาเราเลือกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถ้ามีการรับประกันสินค้าเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ ดูกันที่ตัวกล้องก่อน เล็กกระทัดรัดจริงๆนะครับ ตามที่บอกไปคือมันเป็นกล้องสองนิ้วอะครับ แต่ว่าการใช้งานข้างในเนี่ยเรียกได้ว่าไม่จิ๋วตามตัวนะครับ ก็มี Wi-Fi มีอุปกรณ์มีฟังก์ชันต่างๆ ครบครันเนาะแถมมี Magnet Holder นะครับก็มีคู่มือนะครับ คู่มือมาให้สายชาร์จ แล้วก็เนี่ยครับเป็น Magnet Holder นะครับที่ผมบอก คือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อไปอย่างนี้ได้เลยฮะเรียกได้ว่าอ๋อผมผิดด้านนะครับ มันมันเข้าด้านนี้ฮะจึ๊บนี่ แล้วเราก็ไปติดกับรถอย่างนี้ดึงตึ๊บนี่ ติดแน่นหนานะครับ เรียกได้ว่าดึงเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ยู เอส บี อีกแล้วนะครับ เราเราก็สามารถเสียบชาร์จกล้องแล้วก็เสียบชาร์จแบตมือถือเนี่ยไปในตัวได้เลยนะครับ ทุกท่านก็อยากจะทราบราคาของมันแล้วใช่ไหมฮะว่ามันราคาเท่าไหร่ ราคามันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมติดตั้งนะครับ แล้วก็รวมการเก็บสาย แต่ทีนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าแค่เนี่ยมันยังถูกไม่พอนะฮะ ก็เลยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ มาครับเป็นส่วนลดอ่าสำหรับคนที่ดูรายการ What the Car นะครับมาถึงช่วงนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนนะ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ